สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม Star K.mer นะครับวันนี้พวกเราก็อยู่กับเกม Counter Side นะครับผมเป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาได้หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนั่นเองนะฮะ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์ในการวางทัพนะก็เป็นเกมเอ่อ เอ็ม เอ็ม อาร์ พี จี อะไรสักอย่างนี่นะครับเป็นเกมที่เอาไว้ฟาร์มเวลนะฮะแล้วก็เป็นเกมที่เอาไว้ฆ่าเวลานั่นเองซึ่งเกมนี้มันค่อนข้างที่จะ เอ่อแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะแล้วก็เป็นภาพที่สวยนะ พวกแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเกมที่น่าเล่นมากโอเค อันนี้เราก็อยู่ในโหมดในส่วนของ Gauntlet ใช่ไหมอ่ะ Gauntlet ใช่ โหมด Gauntlet นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ พี วี พี นะซึ่ง หลายคนประสบปัญหากับตัวละครที่มีชื่อว่าเสี่ยวหลิน นั่นก็คือ sniper นั่นเองนะฮะอ่ะเสี่ยวหลินหน้าตาเป็นยังไง เสี่ยวหลินหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่ไม่เคยเจอนะนี่หน้าตามก็จะประมาณนี้ เป็นตัว sniper นะฮะซึ่ง โอ พี ไหมถามว่า โอ พี ในเซิร์ฟเวอร์ในณตอนนี้เลยละกันซึ่งถึงกับมีการแบนเกิดขึ้นนะนี่นี่คือแบนนะฮะ คือแบนแต้มนะใช้ห้าแต้มนะปกติเป็นสี่นะตัวนี้ก็แบนเหมือนกันเป็นตัวที่เรียกโล่มาบังไว้นะคือไควอง แล้วก็ยังตัวนี้เป็น support ที่เร่ง skill นะ buff skill ให้เร็วขึ้น แต่ถือยังไงเสี่ยวหลินถึงแบนแค่หนึ่งแต้มถือว่ามันยังก็ยังมีคนใช้อยู่นะ ถ้าเป็นผมผมคิดว่ามันควรให้หกนะเท่าไททันเลย <laughs> มันควรแบนเท่าไททันนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับซึ่งตัวละครมักมีตัวแก้เสมออ่ะ เคาน์เตอร์ เสี่ยวหลินที่แก้ได้มันจะมีอยู่สามตัว ที่ผมสังเกตนะนั่นก็คือตัวนี้เอลิส ตัวนี้นี่วิธีใช้ของมันนะมันค่อนข้างที่จะเอ่อเขาเรียกว่ามีขีดจำกัด เดี๋ยวผมว่าไปหน้านี้ดีกว่า ตัวนี้ฮะเอลิส เอลิสเอ่อ ค่าสถานะ skill อ่ะ skill นี้ วิธีใช้นะเราจะวางทับไปตรงใกล้ๆเสี่ยวหลินเลยนะ วิธีใช้ก็คือเป็นการล้วงหลังของ เอ่อเสี่ยวหลินโดยเฉพาะแล้วก็ เป็นการต้าน damage ด้วยหลังจากที่วาง skill เสร็จใช่ไหมมันก็จะใช้ skill ทันทีเลยก็คือปาดาบ ซ้ำๆไป แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รับ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ้ยลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะได้ damage ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเสี่ยวหญิงเสี่ยวหลินยิงจะได้ไม่ตายนะ ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างที่มีจำกัดนั่นก็คือถ้าเกิดเสี่ยวหลินอยู่หลังสุด มันจะมีเขาเรียกว่าขีดสีแดงๆใช่ไหมก็คือบริเวณเขตของมันนะคือ เอลิสจะไม่สามารถล้วงได้นะฮะนี่คือข้อจำกัดของเขา นอกนั้นไม่มีค่อยมีตำหนิสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเลือดหรือ skill ไปก็ damage นี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเฉพาะ อ่ะแต่วิธีล้วงก็ใช้ง่ายๆก็คือวางไปเสี่ยวหลินเลย แค่นี้เองนะฮะ ส่วนต่อมา ตัวที่อยากจะแนะนำนะฮะก็ไม่ได้อวยหรอกครับแค่เป็นตัวที่แก้ทางที่เห็นได้ชัดเลยนะ มอร์แกนฮะ แต่มันเป็นตัว R ใช่ไหมมันเป็นเคาน์เตอร์ใน rank R แต่เราอย่ามองข้ามว่า R ดีคือมันเป็นตัวที่กากไม่ใช่นะ เราเรามาดูสังเกต skill ดีๆ skill มันบอกได้ชัดนะว่าลอบสังหาร นะฮะ มาอ่าน skill กัน ขยับไปด้านหลังศัตรูเป้าหมายที่อยู่จากที่อยู่ไกลจากเขามากที่สุดอ่าสร้าง damage เป็นวงกว้างในพื้นที่ของเป้าหมายแล้วก็จะกลับมาตำแหน่งเดิม ประมาณว่า มอร์แกนนี่เขาจะ warp ไปด้านหลังศัตรูที่อยู่ไกลที่สุด ของเขานะ แล้วก็จะไปยิง สร้าง skill นี้จะทำให้ support หรือซุ่มยิงรอบๆหนึ่งคนที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายทันที อ่า คือมอร์แกนเขาจะ warp ไปด้านหลัง ตัวที่อยู่ไกลที่สุดนะพวก support พวกซุ่มยิงอะไรประมาณนี้ แล้วก็สร้าง damage ถ้าเกิดชีวิตมีพลังชีวิตต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเขาจะ one shot ตัวเดียวนะ ก็ มันน่าคิดนะว่า skill มันเป็นรูปแบบเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะฮะ ก่อนก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะก่อนที่ผมจะไปรีวิวตัวนี้นะฮะมอร์แกน ผมก็อยากจะแนะนำตัวที่สามกันตัวแก้ทางเสี่ยวหลินโดยเฉพาะเลยมันเป็นตัวที่ง่ายๆมากเป็นตัวที่ง่ายแบบโคตรง่ายเลยนะฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเครื่องบินนี่แหละครับ แต่ว่าเครื่องบินนี้เอ่อมันจะใช้ในแบบ skill พิเศษหน่อยนะเหมือน skill ยานพวกอะไรจับวางจับวางนะฮะ ข้อจำกัดของมันก็คือมันวางได้ทุกจุดถูกต้องฮะมันวางได้ทุกจุดเราจะวางใส่เสี่ยวหลินก็ได้นะฮะแต่ข้อจำกัดก็คือ เอ่อผ่านมาแล้วจากไปงงไหมฮะ <laughs> เออมันจะแบบไหนเหรอคือมัน ประมาณว่าหมดภารกิจเสร็จแล้วก็คือมันก็จะกลับของมันนะฮะ ก็เป็นประมาณว่า skill ของมันนี่คือถ้าเราวางใช่ไหมมันจะทิ้งระเบิดแล้วก็บินหนีไปเลยซึ่งการบินหนีของมันนะถ้าเกิดมัน รอดใช่ไหมฮะจากการที่เราวางทับมันไปแล้วก็รอดจากสงครามนั้นเมื่อกี้มันจะคืนคะแนนวางทับหนึ่งคะแนนถูกไหมอ่ะมันใช้สามถ้าเกิดมันรอดเราก็คุ้มได้คะแนนคืนมาสองเอ้ยได้คืนมาหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราอัพไปเต็มเรื่อยๆเนี่ยมันคืนได้ถึงสองเลยนะ แล้วก็ skill ของมันนะฮะมันบอกชัดเหมือนกันนะฮะว่า เอ่อ ทำ damage ที่แม่นยำสร้าง damage ให้กับพลซุ่มยิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็มาดู skill ที่ต้องอัพนะ คือมันจะบวกแต่พวกซุ่มยิงพวกซุ่มยิงหมดเลย ถือว่าเป็นตัวที่ง่ายๆมากไม่ต้องคิดอะไรไปเยอะเลยนะจับวางระเบิดตุ้มๆๆเสี่ยวหลินตายแห้งนะฮะ โอเคตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะฮะแต่ผมยังยังอัพไม่สุด ยังประมาณสักหกสิบกว่าๆเองยังไม่ได้แบบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเลเวลแปดสิบนี่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะท่านผู้ชมมันมันน่ามันน่าจะตายเลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะมารีวิวรีวิวมอร์แกนก่อนนะฮะว่ามอร์แกนความสามารถเอ่อที่ว่าว้าไปด้านหลังนี่ มันจะ โอเคไหมสำหรับท่านผู้ชมนะที่กำลังมองวิธีหาวิธีแก้ปัญหาของเสี่ยวหลินนะ อ่านอกจากเอลิสนะโอเคเราจะมาดูกันนะฮะว่า มันเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูกัน เยอะนะ พี พี ดี ทีนะ เราจะมาดูกันว่าแมตช์นี้จะเจอเสี่ยวหลินหรือไม่ แต่ค่อนข้างที่จะ เจอแน่นอนเพราะว่า เราเอาไททันมาเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าไททันต้องเอาเสี่ยวหลินมาเล่น
일시
โอเค นี่ไงเจอพอดีเลย ไปครับวางโล่ไปฮะ ไปครับป๋าครับ
어디?
โอ้โหโดนบิน หายแล้วป๋าล้วงไม่ทัน ป๋าล้วงไม่ถึงนะตอนนี้
까 지 필요하시다면 살짝 스친 정도인데요. 원 누구부터 해줄까? 이렇게 재미가
โอ้โหป๋า ลุง ลุงล้วงไม่ถึงนะตอนนี้มันไกลเกินไปฮะ โอเคลุงตายแล้ว ไปครับลุง ลุงต้องโชว์ประสิทธิประสิทธิภาพแล้วตอนนี้ อืม ลุงครับโชว์ไป ยิง โอ้โหไม่ยิงครับตอนนี้จะปัดระเบิดเอง โอ้โห ลุงนี่เท่ชะมัดเลยสัส โอ้ยเฮียลุงโดน มาแล้วครับเสี่ยวหลิน ลุงครับตอนนี้ลุงต้องเป็นพระเอกให้ได้ฮะลุงพุ่งไปยิงโอ้โอ้โหไม่ตายเลย <laughs> ลุงนี่สุดยอดจริงๆ
요약 필요하신 분?
โอ้โหยิงปัดได้ฮะเอาลุงนอนนะตอนนี้ ไปครับลุง
다들 어디서 본 것 같은
ลุงต้องล้วงให้ได้นะ
크네.
ไปครับลุงมาแล้วตอนนี้ ลุงว่าไงครับอ้าวเสี่ยวหลินตายเรียบร้อยแล้ว ไปครับลุงป่าระเบิดไปอีกรอบครับตอนนี้กดระเบิดบึ้มสุดยอดครับลุงพุ่งไปยิงยานนะตอนนี้มายิงคนนะยิงยานแทน
서로 싸우시면 안
ตอนนี้รู้แล้วครับว่าตอนนี้เกมมันต้องแพ้ด้วยยานนะตอนนี้ลุงแก
돼.
โอ้โห ถือว่ายุงลุงนี่สุดยอดมากครับตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้นะ จนยานยิงไปประมาณสามรอบแล้วตอนนี้นะ ถือว่าเกมได้เปรียบแล้วครับตอนนี้ ฝั่งมันก็เริ่มเอาเคาน์เตอร์มาลงเรื่อยๆฮะ
서비스야.
เสี่ยวหลินมาอีกรอบครับตอนนี้โอ้โหลุงเขาไปยิงครับแต่ก็ไม่ตายครับตอนนี้ เกมมันตึงมากครับเสี่ยวหลินก็ตายอีกรอบตอนนี้ สุดท้ายนะครับยานฝั่งมันก็ระเบิดพอดี มาครับครับ ครับ <laughs> ถือว่าเป็นการพากย์ที่มันมากเลยครับถือว่าลุงนี่ค่อนข้างที่จะ เอ่อใช้ได้นะฮะในโหมดของ พี วี เนาะแทนเอลิสได้นะฮะตัว เอส เอส อาร์ นั่นเองจริงๆมันตระกูลเดียวกันด้วยซ้ำไปเล่นคู่กันได้น่าจะมันเลยนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับเรามาดูเอ่อ รายต่อไปเลยกันดีกว่า คนที่สองครับจะเป็นไทยโอ้ไททันกันเองนะฮะ ผมน่าจะเจอศึกหนักแล้วไม่เจอสีลินนะอาจจะเจอไททันกันเอง น่าจะเป็นยานที่เรียกได้ว่ายานที่โคตรขี้โกงเลยนะฮะสำหรับไททันแล้วก็ยานหิวเลือด ใช่ไหมใช่จริงๆด้วยโอเคเราจะใช้ไททันไปแล้วก็รีบๆเอ่อเรียกตัวนี้มานะฮะ ซึ่งมันเป็นตัวละลายเครื่องจักรดีๆเลยนั่นเอง ไปครับโอ้ เอาเซียวลินมาด้วย ไปครับจังหวะนี้ รีบๆยิงเร็ว ละลายเอาเฮียว่าโอ้โหโดนจบแล้วฮะ ยิงครับยิงรีบๆยิง โอ้มันฮิวอ่ะ อุ้ยฮิวเยอะมากฮิวเยอะมาก โอ้ไททันผมพังเลยครับตอนนี้
저격 개시.
นี่แหละครับผม ความพ่ายแพ้ของจริง
아직도 싸우고 계세요?
ยอมครับตอนนี้ยอมยอมจริงๆฮะ เอาไงดีวะตานี้ ไม่เจอวอลแกนเจอไททัน
몸이 조심하세요.
โอ้ฮิวอะ เอาฮิวมา ไปครับรีบๆโอ้โห นอนนะ โอเคไททันตายฮะ พอพอพอไหวอยู่ฮะตอนนี้ไททันตายแล้วครับฝั่งมัน สวยครับ มอร์แกนโอ้โหมอร์แกนมาไม่ทันนะจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าไปยิงด้านหลังถึงจะเป็นปืนก็เถอะนะฮะแต่ว่ามอร์แกนดีว้าไปยิงด้านหลังก็ตายเหมือนกันนะฮะ เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ถือว่าสำเร็จนะฮะเจออีกรอบนึงนะเอาแต้มคืนนะ รอบแรกนี่คือล้มไททันไม่ทันนะแต่รอบนี้คือ มามาทันนะ <laughs> คนที่สามจะเป็นใครครับ โอ้ พาโค ใช่เหรอ ชื่ออย่างนี้จริงๆเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง มาแล้วครับยามลายที่สามครับ วางไปโล่ไป sniper ไป
맞지?
โอ้มาแล้วครับ วางโล่ไปฮะ ปึ๊บอืม โอเคมอร์แกนครับ มอร์แกนพุ่งมายิงไปด้านหลังโอ้โหเซียวหลินตายฮะตอนนี้ จังหวะนี้ต้องรีบรีบทำเกมฮะ มันเอาเลเซอร์มายิงแล้วตอนนี้
눈에 거슬리네요.
วางฮิวไปฮะ
나 불렀어, 사장님?
วางฮิววางฮิวทันไหมทันไหมทันนะทัน
조심히 먹으렴.
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้แรงแรงแรง
오 늘은 날 씨가 흐리네. 일기 전에 일성.
โอ้ไททัน ไหวอยู่นะน่าจะไหวอยู่หรอก
더블로 간다!
ชนไปฮะรถถังรับ damage นะ
조심 히 먹으렴.
อุ้ยเน็ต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 ไม่ดี วางโลไปฮะตอนนี้โดนกดเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้มอร์แกน พุ่งไปครับกดระเบิด เรียบร้อยฮะ จัดไปฮะ
여긴 덕분 금지라 고.
ได้เวลาปิดเกมแล้วฮะ ใช้ได้นะครับลุงมอร์แกน รอสักขึ้น rank Silver หนึ่งก็พอแล้ว โห รอบนี้เจอ เคาน์เตอร์ที่ อึดอึดอยู่นะผมค่อนข้างที่จะแพ้เคาน์เตอร์ตัวนี้อยู่ ไม่แน่ตานี้อาจจะแพ้ แพ้ไม่เป็นไรฮะถือว่าเอาสนุกสนุกแล้วกัน วางไปฮะ ตาม step ฮะ
우리는
นี่ไงนี่แหละตัวนี้แหละที่ผม
별의 인도
แพ้นะแพ้จริงๆแบบแพ้จริงจังไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาแก้นะ
소란 피우지 마시죠.
โอเคเอาตัวนี้มา พอมีโล่ฮะ
느리군요.
โอ้มันเริ่มเริ่มเริ่ม ไม่ไหว อุ้ยมันเอาอะไรมา
눈에 거슬리네요.
เอาเอลิสมา
느리군요.
โอเคพอพอพอได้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 ยื้อไว้อย่าให้ snipe ตาย snipe คือตัวคุมเกมสวยสวย
이건 버그가 분명.
โอ้ไหวไหมเนี่ยฮะรอไททันมาจังหวะนี้ โอ้ย snipe รอดรอดอยู่รอดอยู่ snipe ยังรอดอยู่ครับ โอเค snipe ยังพอได้ฮะพอได้พอได้ โอ้ดันนะดันไปดันไปฮะดันไป โลวางฮะจังหวะนี้ ตัวรับ damage ไปครับรับ damage
정의의 이름으로!
จ่าย skill ไปฮะสวย ไปครับมอร์แกน ยิงตัวด้านบนทีสิ
비겁하다고 징징거리지 마. 네네, 얌전히 계세요.
โอ้โหโดนตัน ตันหมดเลยฮะตอนนี้ ลุงมอร์แกนว้าไปยิงด้านหลังโอ้โห double kill ครับจังหวะนี้
생각.
โอ้โห จบแล้วฮะไททันผม ตัว support ตัวเดียวเลยฮะ
우린 별의 인도를 받는다.
ตอนนี้มาดีเราต้องยื้อให้ได้นะตอนนี้ ไททันไททันมาครับโอ้ไททันสวยครับไททัน ไปครับวางครับวาง
비켜줄래?
วางครับวาง วางครับวาง
여긴 접근 금지라 고.
stun ไปฮะ stun ไป
한눈 팔면 못 쓰지.
วางครับวาง
방금들
เกมนี้น่าจะ ไหวแล้วนะไหวเริ่มไหวแล้ว เก็บ skill ไว้ฮะ โอเคพุ่งไปยิงด้านหลังฮะสวย สวยครับ
불렀어.
วางระเบิดไปครับเพื่อนกันเองนะตอนนี้ ทำลายกันเองนะโอ้โหแม่งเด้งเลยสัตว์ <laughs> โอ้ยังมาอีกเลยเนี่ยแต้มเยอะเหลือเกินไอ้สัตว์ พุ่งไปยิงยานโอ้โหหลบ skill ครับ พุ่งไปด้านหลังยิงยานครับตอนนี้
조심히 먹으렴.
ไททันคงไม่สนแล้วตอนนี้ฮะ เหลือสิบเก้าวินาทีนะตอนนี้ไททันผมพังแล้วตอนนี้ โอ้โหไม่มั่วกันมากไททันผมก็วางอีกรอบสิครับรออะไร รถถังก็ยิงยานรัวๆแล้วตอนนี้ สรุปก็คือฝั่งเขา
이렇게
ป้องกันไม่ได้ครับ
떨 어지 는가?
ถือว่า ลุงมอร์แกนค่อนข้างที่จะ ปั่นปั่นพอควรนะหน้าหน้าปั่นพอควรอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ โอเค silver หนึ่งแล้ว สนุกมากนะฮะ กับการที่เอามอร์แกนมาเล่นนะฮะก็ ก่อนจะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยที่จะอวยเท่าไหร่นะแต่ผมแค่ แนะนำที่ว่าตัวแก้ มีตัวอะไรบ้างนอกจากเอริสนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกม Counter Side นะผมก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาบ้างนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย